รีวิวเรียนขับเซอร์กิตจากนักแข่งรถตัวจริง เรียนอะไรบ้างไปดูกันค่ะ ซึ่งรถที่ใช้เรียนเนี่ยเราสามารถเลือกได้ ว่าจะเป็นรถส่วนตัวของเราเอง หรือจะเป็นรถแข่งที่เรียนก็มีให้เช่าค่ะ โดยรถแข่งก็จะเป็น Honda Brio สเปคกติกาของ TSS และ PT เลย ส่วนการเรียนแบ่งออกเป็น 3 คอร์สด้วยกัน เริ่มจาก Basic Course จะเรียนพื้นฐานทั้งหมดตั้งแต่ท่านั่ง การจับแล้วก็การใช้พวงมาลัย การเบรกเลี้ยวเร่ง การใช้สายตามองไกลรวมไปถึง weight transfer ซึ่งส่วนตัวมินแนะนำว่าถ้าใครไม่เคยมีพื้นฐานมาก่อน เอารถเดิมๆมาลองขับเพื่อให้แม่นพื้นฐานทั้งหมดนี้ก่อนค่ะ เมื่อจบ Basic ก็ไปต่อกันที่คอร์ส Advanced เรียนเกี่ยวกับ Traction Circle แล้วก็ Trail Braking และเมื่อเราเรียนทฤษฎีเสร็จแล้วเราก็จะต่อด้วยภาคปฏิบัติค่ะ ซึ่งข้อดีของการเรียนกับนักแข่งมืออาชีพ เขาสามารถเจาะแล้วก็พัฒนาแต่ละบุคคล เพราะแต่ละคนที่เรียนเนี่ยจุดอ่อนไม่เหมือนกันค่ะ Section การวางกรวยต่างๆ instructor ก็จะปรับการเรียนการสอนปรับลายเฉพาะบุคคลไปเลย เพื่อพัฒนา skill ของผู้เรียนให้ถูกจุด และสุดท้ายคือ Racing Course ซึ่งคอร์สนี้บังคับให้เรียนในรถแข่งจริงเท่านั้นค่ะ จะเรียนเกี่ยวกับ Attack แล้วก็ Defense เรียน My Game ตรงนี้จะเรียนใน Go Kart ค่ะ ฝึกการอ่านกราฟต่างๆ เรียนการรักษา condition รถระหว่างแข่ง แล้วก็มีอื่นๆ อีกเพียบเลยค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วมินเคยเรียน Basic Course ไปแล้ว ทั้งของที่ Hot Lap เองแล้วก็ Toyota Gazoo วันนี้มินเลยมาคอร์ส Basic นิดหน่อยแล้วก็เรียน Advanced เลย โรงเรียนเป็นคอร์ส private ค่ะนำรถส่วนตัวมาเรียน ส่วนราคาเรียนก็ตามนี้เลยค่ะ ใครสนใจสามารถเข้าไปติดต่อได้ที่ Hot Lap Academy เรียนจากนักแข่งรถมืออาชีพ นักแข่งจริงจาก PT แต่บางคนเป้าหมายอาจจะไม่ได้อยากเป็นนักแข่ง มินว่าการเรียนนี้เหมาะกับผู้ที่ชอบขับรถ เพราะการที่เราได้เรียนรู้พื้นฐาน skill ต่างๆ จะทำให้เราขับรถได้อย่างสนุกมากขึ้นค่ะ มินยืนยันเลยค่ะว่าเรียนสนุกแล้วก็เข้าใจง่ายทำให้เรา enjoy ในการขับรถมากขึ้นไปอีกค่ะ ส่วนมินขอตัวไปจองเรียนคอร์สต่อไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ